พวงมาลัยแล้วก็มีกุหลาบเยอะเลยนะคะ วันนี้หนูมีเรื่องมาเล่านะคะแม่แม่ คือว่าเมื่อเช้าหนูไปโรงเรียน ไม่ใช่เมื่อเช้าค่ะเมื่อวานหนูไปโรงเรียนมาใช่ไหมคะ แล้ว แล้วคุณครูที่ปรึกษาหนูค่ะ คุณครูประจำชั้นนะคะเขาบอกว่า ฝาแฝดครูจะมาดูนะคะ แล้วเมื่อกี้หนูก็คิดว่าเป็นครูออฟนะคะ สรุปแล้วไม่ใช่ครูออฟใช่ไหมคะ เป็นฝาแฝดครูออฟใช่ไหมคะ ครูออฟคะ ถ้าได้เห็นคลิปนี้นะคะ หรือว่าได้ได้ฟังนะคะ หนูหนูรายงานตัวแล้วนะคะ ได้เจอฝาแฝดครูออฟแล้ว โหหน้าเหมือนกันมากเลยค่ะ หนูนึกว่าครูหนูมาเองนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ สำหรับมาลัยนะคะ เดี๋ยวฟังเพลงต่ออีกสักเพลงค่ะ น้องรักพี่มากเกินไป เกินไป ดอกน้ำพี่ ถึงมอบกายใจ แต่พักดี นึกว่าอย่างไร เสียพี่ ต้องมีดีตอบย้อน เพราะรักพี่มากเกินไป เกินไป ก็ใจ อ่อน ขอบคุณค่ะ สูญสิ้นความสาว อ่อนร้าวรอ เพราะพี่มีแฟนมาแทนอ่อน อกสะท้อนอ่อนใจ สิ้นสุดกันคิดเถิดคนลวง น้ำตารินร่วงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจะแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไรใหญ่ ถึงรักที่มากเพียงใด เจ็บใจ ตัดใจ แล้วสิ่งที่เสียกันเสียที น้องอาจไม่จน คนหวังดี เจ็บนี้ ไม่ตาย สิ้นสุดกันทีเถิดคนลวง น้ำตารินร่วงก็ทน ได้ ถึงแค้นแสนแค้นจะแน่นใน ถึงรักแสนรักก็หักใจ หมดอะไร ใย ถึงรักมากเพียงใด เจ็บใจ ตัดได้ ที่ แล้วสิ่งที่เสียเป็นเสียที น้องอาจไม่จนคนหวังดี เจ็บเพียงนี้ ไม่ตาย ขอบคุณค่ะ